พรรคเพื่อไทยเดินหน้าแจกดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท ใครมีโอกาสได้เงินบ้าง ไม่มีมือถือก็ใช้ได้ดูด่วน สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข้อมูลข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ พรรคเพื่อไทยเดินหน้าดิจิทัลวอลเล็ต ใครมีโอกาสได้เงิน หนึ่งหมื่น บาท ไม่มีมือถือก็ใช้ได้ดร.เผ่าภูมิโรจนสกุลรองเลขาพรรคเพื่อไทยแถลงเดินหน้าทำดิจิทัลวอลเล็ตแจกเงิน หนึ่งหมื่น บาท ให้ทุกคนตั้งแต่ สิบหก ปีขึ้นไป ไม่มีมือถือก็ใช้ได้ เมื่อวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดร.เผ่าภูมิโรจนสกุลรองเลขาพรรคเพื่อไทย แถลงเกี่ยวกับโครงการดิจิทัลวอลเล็ตว่า ในตอนแรกพรรคเพื่อไทยไม่ใช่แกนนำรัฐบาล นโยบายดิจิทัลวอลเล็ตจึงต้องมีการเจรจา แต่ในวันนี้พรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล จึงต้องรับผิดชอบในเชิงนโยบายที่ให้ไว้กับประชาชน เราต้องดูแลเศรษฐกิจขีดความสามารถและความเป็นอยู่ของประชาชน และพรรคเพื่อไทยจะเดินหน้านโยบายดิจิทัลวอลเล็ตทันที คุณสมบัติและวิธีการใช้ดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น มีดังนี้ หนึ่ง คนที่ได้รับสิทธิ์ต้องมีอายุ สิบหก ปีขึ้นไป สอง ต้องใช้ในรัศมี สี่ กิโลเมตร สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามภูมิประเทศ หากอยู่บนเขาหรือแถวนั้นไม่มีร้านค้าที่รับดิจิทัลวอลเล็ต ท่านสามารถปรับเปลี่ยนได้โดยดูความหนาแน่นของร้านค้าด้วย สาม เงินนี้ต้องใช้ใน หก เดือนเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจครั้งใหญ่ สี่ ถ้าไม่มีมือถือสามารถใช้บัตรประชาชนและรหัสส่วนตัวได้ ผู้ที่ได้รับสิทธิ์จะได้รับเงิน หนึ่งหมื่น ผ่านดิจิทัลวอลเล็ตที่ถูกสร้างโดยรัฐบาลเพื่อไทย โดยการใช้บล็อกเชนและเปิดประเทศสู่สังคมดิจิทัล ในส่วนของเงินเฟ้อนั้นทางพรรคเพื่อไทยได้ทำการบ้านมาแล้ว เงินเฟ้อที่เกิดขึ้นไม่ใช่เงินเฟ้อภาคอุปสงค์ และการให้เงินดิจิทัลวอลเล็ตจะไม่ก่อให้เกิดเงินเฟ้อในระยะสำคัญ ส่วนความมั่นคงทางการคลังมีการวิเคราะห์แล้วพบว่า ไม่มีผลต่อความมั่นคงทางการคลังของประเทศ นโยบายนี้นอกจากจะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจครั้งใหญ่แล้ว ยังเป็นการสร้างระบบการชำระเงินแบบบล็อกเชนในโลกยุคใหม่ที่กำลังจะเข้ามา และประเทศไทยจะเป็นประเทศแรกๆในโลกที่จะมีการชำระเงินในรูปแบบนี้ นอกจากนี้จะมีการทำตลาดทุนคู่ขนาน จะมีการเปิด digital asset และตั้งกลต.เพื่อดูแลเรื่องตลาดสินทรัพย์ดิจิทัลอีกด้วย สำหรับคลิปนี้ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ที่รับชมรับฟังในคลิปนี้ และอย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะคะ เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องคนอื่นๆได้รับทราบข้อมูลข่าวสารด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ